You stare at your window, hoping that you'll come up with some words to say. That's not okay. When you feel like you're fed up with heartbreak, and you know that you
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ CookinTV นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดองกี้ประเทศไทยแล้วเป็นสาขาที่2ของเอเชียเนอะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีงบ 1,500 บาท ซึ่งเราจะใช้ 1,500 บาทในการช้อปปิ้งที่ดองกี้แล้วมาดูกันว่า 1,500 บาทนี้เราจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะไปดูกันดีกว่า
Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body? We can never go back this road. We can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't
มีตัวเป็นเมย์เอาสีไหนดีอ่ะ โอเค
ความ
เอาสีเหลืองดีกว่า เสียตังค์รอบแรกละ399หน้ากากคนอ้วน ใส่ว่าหน้ากากคนอ้วน เรารอคุณแม่เลือกก่อนว่าคุณแม่จะเอาอะไรในงบ 1,500 แม่อยากได้อะไร
ยังไม่ได้แบบ
ไข่เหนียงหมูจะโดนแม่โกรธปะ เหนียงเยอะ ไปดูวันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ นี้เลยแบบไม่สนใจแม่บอกเลยถูกก้นไหม อ่ะก้นภาษาญี่ปุ่นสอนไหนสอนคำว่าก้นภาษาญี่ปุ่นหน่อยอ่านว่าอะไร อ่ะนี่ไง
Like
นี่นะ
lovely お尻。
เขาบอก lovely oshiri ก็คืออันเนี้ยมันคือคำว่า I s t e r u หรอ ใช่ปะ
恋する like a lover.
อันนี้คำว่า love koisuru แล้วก็โอชิริก็คือรักก้นของตัวเอง ได้เหรอ
うん。
อันนี้คือรักก้นตัวเองก็ได้ อ่ะแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะก้นขาวเนาะลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะอันนี้ก็ราคาประมาณ249 บาทไปแต่คนคงไม่ต้องก้นขาวอยู่แล้วเนาะโอเค เฮ้ย ลืมไปที่นี่วันก่อนเราเห็นโฆษณามันมีคนลงอยู่บอกว่ายาสระผมของญี่ปุ่นถูกมากไปดูกันเจอแล้ว วันนี้ มีซากุระกับ อันนี้มีสองสี ปรากฏคือเมื่อกี้เนี้ยมันราคาถูกแล้วใช่ไหม349แต่เขามีจัดเซ็ตถูก ถูกไปอีกเป็นเซ็ตคู่ไปเลยมีสองสีอ่ะงั้นเราเอาอันนี้ เราซื้ออันนี้นะได้แล้ว อันนี้อีก499ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ อุ้ยจะ1,000แล้วอะอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆแต่อยากได้
แค่นี้อ่ะซื้อแค่นี้
ซื้อแค่นี้ไม่ได้เรายังมี1,500เรายังมีเงินเหลืออยู่ เราได้งบมาตั้ง1,500ต้องให้เราซื้อสิ ใช่ไหมไฮโต
อืม
ใช่เนาะ ใช่เนาะ
อ๋อสองปัน
1,500พอ2,000เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวมีสปอนเซอร์เข้าเราค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เราซื้อใช้เองก่อนโอเคปะนะ เอาวันนี้เลยได้ปะ
ฮะ
นอกรอบรอๆนี้ได้ปะ
เท่าไหร่นะ
15,000
เอา
เอาด้วย อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ A5 เหมือนกัน อันนี้200เอาวะ
เอา
อันนี้เอานะเอานี่เอาจริงเหรออันนี้เอาจริงนะ เอาจริงนะเอา
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
Feel what you feel, what you feel. Shame on me, thinking it was just a phase. Got me like ooh, got me like ooh. Ain't it fun?
เราจะกินอันนี้ ใน เราจะกินอันนี้นะ เย้เราอันนี้อันนึงคือวันนี้งบที่ให้มาพอไหมแม่
น่าจะเกิน
Mission ไม่ complete เพราะว่าของเยอะมากแล้วก็อยากได้เยอะมากแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่สตูดิโอว่าผลสุดท้ายแล้วอ่ะเราซื้ออะไรมาบ้างแล้วถ้างบ 1,500 บาทเราจะได้อะไรแล้วถ้าไอ้ที่เกินเนี่ยเราซื้ออะไรมาบ้างนะเพราะเราบอกเลยว่าที่นี่ของถูกมากดูตากล้องนี่เนี่ยวนไปวนมานะไม่ยอมหยุดจริงๆนะเพราะยังดูของอยู่ตลอดนะจ๊ะ นะนี่ ตอนนี้เราเพื่อนหายอ่ะ อันนี้เพื่อนเราหายไปเรียบร้อยแล้ว ดองกี้ ทำไมพี่ดองกี้มันเหี่ยวจังอะ ทำไมดองกี้เหี่ยวจังอะ ยังไม่ได้ใส่แก๊สแน่เลย หลังจากซื้อเสร็จแล้วนี่คือสภาพคนหิวข้าว นี่ซื้อในดองกี้นะ อร่อยไหม มากๆใช่ไหม ราคาไม่แพงด้วยเนาะ กล่องนี้อยู่ที่ประมาณ499 บาท อร่อยมากอ่ะเดี๋ยวดูนะดูนะดูนะเต็มปากเต็มคำมากเลยอะ เนาะอร่อยเนาะ อ่ะ
ไม่เหมือนบ้านมันไม่ติด
อร่อยมาก
แกะให้นะ
อร่อย
ดูเลย
อร่อย
อร่อยมากจริงๆ อย่าถามเรานะว่าข้างหลังทำอะไรข้างหลังก็กินเหมือนกัน ข้างหลังกินมันเผาดงกี้ค่ะ น่ากินมากค่ะ
น่ากินไหม
คือแบบเอาจริงๆอ่ะถามเราอ่ะของใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่า ของกินที่ Donki คือรสมาก
อร่อย
นี่ร้อนด้วยดูดิน่ากิน
หวานมาก
หวานมากหวานก็สตรอเบอรี่ปะ หวานหวานมาก เพื่อนบอกให้ชิมก็ต้องชิมนะเดี๋ยวเราเฮ้ยมันร้อนมากเลยอ่ะ
มันไม่ร้อนไม่ร้อนมันไม่ร้อนที่กระจกอะ
หวานจริง
คนไทยกินแบบนี้ปะ
คนไทยส่วนใหญ่กินมันเผาไม่หวานปก
คนไทยชอบไม่อะปกติมันจะไม่เละ
ติมันจะไม่หวานเลยอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบ นุ่มอ่ะอร่อย อร่อยจริง ไม่ได้คืนแล้วล่ะ เอาคืน
ไม่น่าจะได้คืนเลยเมื่อกี้
ไปเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปสยามกันต่อไปหาขนมกินกันต่อดีกว่าก่อนที่เราจะกลับที่สตูดิโอแล้วโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาแปลงโฉมแล้วเรียบร้อยตอนนี้ผมสั้นจากที่เราไปเดิน Donqijote มาก่อนอันนี้ผมเรายาวเนาะอันนี้เราผมสั้นเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สยามสแควร์แล้วเดี๋ยวว่าจะไปซื้อชานมไข่มุกที่เป็นแก้วแบบคลาสสิกสมัยก่อนมากินซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปที่สตูดิโอกันเนาะแล้วค่อยไปเปิดดูกันว่าเราซื้อของอะไรบ้างตอนนี้หัวเบามากเลยผมสั้นมากๆเลยแหละ เย้กินนะ ไม่อร่อยนะ
ชานม
ชานม อร่อยมาก แก้วก็ใหญ่มาก130อันนี้ถือว่าแพงเพราะว่าเราจ่ายค่าถ้วย ไปไปไป เดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดของกันดีกว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะไป เอาละค่ะตอนนี้เรากลับมาที่สตูดิโอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังว่าเราซื้ออะไรบ้างนะซึ่งขอบอกเลยว่าก็แอบเกินงบเราไปนิดนึงนะที่ประมาณ 1,500 บาทเนาะก็คือเราซื้อเป็นตัวยาสระผมอันนี้เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นซื้อ2ขวดเนี่ยมันเป็น499 บาทซึ่งปกติเวลาเราไปดูข้างนอกอ่ะยี่ห้อนี้มันจะอยู่ที่399 บาทฉะนั้นซื้อเป็นคู่คุ้มมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะได้ยาสระผมหอมๆดีๆนะอันนี้การันตีเพราะว่าเราเคยใช้แล้วต่อมาเนี่ยก็มาในเรื่องของขนมก่อนละกันเนาะขนมก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้เขามีโปรโมชั่นก็คือเป็นคาวี่ซื้อ1แถม1มีทั้งเป็นรสปลาหมึกแล้วก็เป็นรส original เฟิร์นซื้อมาทั้งหมด6ห่อก็ประมาณ60 บาทหรือ90 บาทวะ60 บาทเนาะคนมีคนตะโกนบอกว่า60 บาทโอเคปะจำไม่ค่อยได้แล้วแก่ละแล้วก็มีขนมอันนี้ มันน่าจะเป็นเวเฟอร์ไส้มันเผา ซึ่งเราอ่ะซื้อมันเผามาก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆเห็นที่กินในรถกันก็คือเป็นมันเผาตัวนั้นแหละ น่าจะเป็นตัวเดียวกันอันนี้ราคาประมาณ99 บาท ยังอยู่ในงบนะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นเกาลัด เป็นขนมเป็นตระกูลบิสกิตเหมือนกัน อันนี้ก็ประมาณ 99 บาท ส่วน 2 อันนี้เป็นเยลลี่ซื้อมาอันนี้บอกเลยว่าอร่อยกินเพลินๆทำงานไปด้วยกินไปด้วยตัดวิดีโอไปด้วยคือสนุกมากอร่อยมาก อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้เท่าไหร่คะ
45
สตาฟบอกว่าอันละ 45 บาท เท่ากับ 2 อันก็คือ 90 บาทนะ
พอรับได้
พอรับได้ เพราะจริงๆแล้วปกติที่นู่นก็จะประมาณ 30 บาท ก็ประมาณ 40 แหละ ไม่น่าจะเกินไปมากกว่านี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นเค้กคาสเตลล่า คือบอกเลยว่าไม่ชิมไม่ได้นะ จริงๆบอกคือมันอร่อยมากจริงๆนะ บอกเลยอันนี้ประมาณ 129 บาท ก็ยังอยู่ในงบ มาถึงตัวสำคัญมากที่สุด ซึ่งมันมีโปรโมชั่นถึงแค่วันอาทิตย์นี้เท่านั้น เพราะว่ามันจะเป็นช่วง grand opening ใช่ไหม ก็คือสตรอเบอรี่ คราวที่แล้วเราพาไปกินที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะ คราวนี้เรามากินที่ไทยบ้าง สตรอเบอรี่เนี่ยคือมันจะมีขายเป็น 1 แพ็คในราคา 279 บาท แต่ถ้าสมมติเราซื้อเป็นลังเลยเป็น 2 แพ็คแบบนี้เป็นคู่กันก็ประมาณ 479 บาท ซึ่งก็ถูกไปอีก เดี๋ยวชิมให้ดูว่า อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวขอชิมก่อน เราไม่รู้ใช่ป่ะว่าเวลามาที่ไทยแล้วมันอร่อยขนาดไหนเนาะ เอาล่ะนี่ลูกมันใหญ่มากขนาดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะชิมดูนะว่าอร่อยหรือเปล่านะ โอเคนะ เฮ้ยหวานนะ เอาจริง หวานสู้นี่ ถามว่าหวานสู้เด็ดกินที่สวนได้ไหมก็ได้ในระดับแต่หวานหวานเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะ ปกติกินที่สวนเราจะจิ้มนมข้นหวานใช่ไหมคะที่แล้ว อันนี้คือหวานมาก เท่ากับว่า เดี๋ยวเฟิร์นจะสรุปให้ฟังว่างบ 1,500 บาท ที่เฟิร์นซื้อมาเนี่ยเฟิร์นจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวมีของพิเศษที่คุณแม่ซื้อให้อยู่นอกงบต่างหากแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง เงินทั้งหมดเนี่ยที่เราซื้อมาตรงหน้านี้นะคะ ก็คือประมาณ 1,455 บาท เท่ากับเราจะเหลืออีกประมาณ 45 บาท ก็สามารถไปซื้อกันได้ถ้าเป็นตระกูลขนมนะ เพราะจริงๆของใช้ราคาเขาก็แอบแรงนิดนึง แล้วก็การเดินทางไปที่นี่นะค่อนข้างที่จะเอาจริงๆก็ลำบากอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราลงจาก BTS เนอะแล้วก็ มันต้องต่อรถอะซึ่งตอนแรกที่เรามองอะตอนแรกเฟิร์นอะจ้องเอาไว้คือเฟิร์นขับรถไปใช่ปะเราจะไปจอดที่แถบ J Avenue อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ดงกี้มันอยู่เข้าไปลึกอีกทีนึงเลยทำให้เราอะต้องตัดสินใจขับเข้าไปในซอยดงกี้ก่อนเพื่อไปเช็คว่ามีที่จอดรถไหมซึ่งปรากฏว่าที่จอดรถเต็มจ้าจะต้องทำการวนนะไปจอดอีกที่นึงอะไรเงี้ยซึ่งเฟิร์นไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เขายังจะเปิดให้จอดอยู่หรือเปล่าฉะนั้นใค ที่อยากจะเอารถมานะคะ ก็คิดให้ดีนะกันเนาะแต่สำหรับคนที่เดินทางมาเนี่ยโดย BTS เนี่ยก็สามารถมาลงที่สถานีทองหล่อนะแล้วก็ต่อรถมอเตอร์ไซค์นะเข้าไปทองหล่อซอย10อีกทีนึงเนาะซึ่งตึกมันอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งถามว่ามี shuttle bus ไหมมารับเนี่ยมีแต่เฟิร์นไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นตรงไหนเนี่ยต้องไปลองศึกษาดูอีกทีนึงนะคะ เอาล่ะมาดูของพิเศษกันดีกว่าว่าตัวพิเศษที่เฟิร์นซื้อมาคืออะไรเฟิร์นเชื่อว่าเพื่อนๆเคยได้เห็นแล้วแหละก่อนหน้าที่ตอนที่เฟิร์นช้อปปิ้งแล้วเฟิร์นบอกเฟิร์นอยากได้นะ นั่นก็คือตัวนี้เลย เป็นชุด maid สีเหลือง ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นกันว่าเฟิร์นทำขนมแล้วเฟิร์นใส่ชุด maid ไปด้วยจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเฟิร์นจะลองให้ดูก่อนละกันเนอะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเรายังไม่เคยแต่งตัวคอสเพลย์มาก่อนเลยนะ ซึ่งตอนแรกเพื่อนเลือกให้ตอนแรกเป็น สีม่วง แต่เฟิร์นรู้สึกว่าสีม่วงมันอาจจะไม่เข้า เราขอเป็นสีเหลืองแล้วกันเนอะเป็นสีโลโก้ของ CookinTV พอดี เดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่แกะออกมาเลย แต่ผู้หญิงข้างในไม่มีนะ มีแต่ผู้หญิงคนนี้ข้างในไม่ได้ให้มา ให้มาแต่เสื้อผ้า ซึ่งไซส์แอบใหญ่อะ ไซส์แอบใหญ่ มันเป็น free size นะคะ มันไม่ได้เป็นแบบไซส์ S ไซส์ L อะไรอย่างงี้นะ แกมันใหญ่มากทุกคน มันตัวใหญ่อะ เดี๋ยวขออนุญาตไปลองนะ เดี๋ยวมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ เอาแล้วนะเราโชว์แล้วนะ เมื่อกี้เราให้ อุ๊ย อุ๊ย หัวหาย หัวอยู่นี่ อะไรอะสตาร์หัวเราะกันทั้งห้องเลยอะเป็นยังไงกันบ้าง เราลองชุดมาเรียบร้อยแล้ว สวยปะ ใครบอกว่าสวยช่วยกดไลค์หน่อยดี <laughs> ขอไลค์กันอย่างนี้ก็ได้ใช่ปะเนาะลองดูอันนี้น่ารักคือถามว่าแพงไหมไม่แพงในราคา399 บาทก็จะมีความแบบเป็น maid ไปอีกสาวๆคนไหนที่กลัวว่าสามีที่บ้านจะไม่ทำการบ้านก็ลองซื้อมาใส่ดูก็ได้นะเพื่อเป็นการแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงอะไรนิดนึงก็มีความเป็น maid บ้างอะไรบ้างหลังจากนี้เนี่ยก็จะได้เห็นเฟิร์นใส่ชุด maid แบบนี้ทำขนมกันบ้างนะคะ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเพราะปกติเนี่ยเราจะไม่ได้แต่งตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเราก็จะแต่งตัวธรรมดาอะไรเงี้ยเพื่อเพิ่มสีสันให้กับช่องเราเฟิร์นก็จะใส่เป็นชุดนี้บ้างในบางครั้ง ซึ่งหากใครไม่ชอบก็อย่าเพิ่งกด unlike ไปนะ ก็นานๆจะใส่ให้ดูทีนึงละกันเนาะเอาเป็นว่าไม่ใส่ให้ดูบ่อยๆเดี๋ยวเพื่อนบอกว่าเอียนอะไรอย่างงี้นะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามเราที่channel นี้แล้วกดไลค์เยอะๆเลยนะ แล้วก็แชร์ออกไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคราวหน้าเฟิร์นจะพาไปดูอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ จะได้เห็นคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนเมื่อกี้นี้เฟิร์นเลยบอกไปนะคะสำหรับใครที่เพิ่งไป Donqijote ครั้งแรกเนาะอย่าลืมนะคะทำบัตรสะสมคะแนนของดองกี้ดองกี้ด้วยนะ ซึ่งขอบอกเลยว่าทำฟรีนะคะตอนนี้นะ ทุกๆ1 บาทนะคะ เราจะได้ทั้งหมด1 D Mile ซึ่งเป็นค่าคะแนนของดองกี้นะ แล้วก็ทุกๆ100 D Mile เนี่ยเราก็สามารถแลกเป็นคะแนนเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่คะแนน แลกเป็นเงินสด 1 บาทได้นะคะ ไปเป็นส่วนลดได้เนอะทุกๆ100 D Mile นะ แล้วก็อย่าลืมไปทำบัตรกันเยอะๆ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายจ้า